คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมครับ อยากพูดให้ตรงประเด็น และอยากเป็นคนสื่อสารให้ตรงจุด เข้าใจง่าย วันนี้ครับผมมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะสามารถทำให้อีกฝ่ายครับ เข้าใจในสิ่งที่คุณพูด และตั้งใจอย่างไม่รู้ตัวมาแชร์ให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ สวัสดีครับ และนี่คุณอยู่ใน Henry Ping Podcast Podcast Feel Friend และก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอสวัสดี Subscriber ที่น่ารักและคุณผู้ฟังหน้าใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้กับช่องของ Henry Ping Podcast เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม เอาละครับ แล้วจากที่เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับ พอผมได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือของคุณยาสุดะ ทาดาชิ ผู้เขียนหนังสืออย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็น ซึ่งในหนังสือเนี่ยครับเขามีการพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าประเด็นยังไงให้อีกฝ่ายตั้งใจฟังเราครับ โดยเขาได้แนะนำแบบนี้ครับว่าให้เราเนี่ยบอกเนื้อหาโดยรวมล่วงหน้าไปก่อนครับ ว่าเรื่องที่เราจะพูดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เช่นหากคุณผู้ฟังเนี่ยครับอยากจะเล่าเรื่องอะไรสักอย่าง ให้คุณลองแบ่งเป็น 3 ประเด็นใหญ่ๆ 5 ประเด็นใหญ่ๆ หรือ 4 ประเด็นใหญ่ๆ ยังไงก็ตามแต่ครับ คุณจำเป็นที่จะต้องบอกให้เขารับรู้ก่อนว่า เรามีประเด็นอะไรบ้างที่จะต้องคุยกัน แล้วเขาได้บอกนะครับว่าเมื่อผู้ฟังได้รู้ว่าเราจะพูดในประเด็นอะไรบ้างเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกจดจ่อและมีความตั้งใจมากขึ้น เพราะเรารู้ว่าทิศทางในการพูดของเรื่องเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนั่นเองครับ มันอาจจะคล้ายๆกับการที่เราอยากจะอ่านหนังสือสักเล่มครับ สิ่งที่เราทำก่อนก็คืออะไรครับ เปิดดูสารบัญว่ามันมีประเด็นเนื้อหาอะไรที่อยู่ข้างในเนี่ยที่น่าสนใจบ้าง และยังเป็นเรื่องดีต่อผู้พูดอีกด้วยครับ ว่าเราเนี่ยจะมีกรอบในการพูดและไม่หลงประเด็น และส่วนตัวของผมนะครับ ผมก็จะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะขอเสริมนิดนึงนะครับ โดยปกติเนี่ยเวลาที่เราพูดเนี่ยครับเราอาจจะเอาสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยครับ พูดให้กับผู้ฟังเนี่ย3รอบด้วยกันครับ รอบแรกก็คือให้เขารู้ก่อนว่าเราจะพูดประเด็นอะไรเหมือนเป็น outline ครับบอกรอบแรก รอบที่2ก็คือ การขยายความ outline ที่เรากำลังจะพูดถึงนะครับว่ามีอะไรบ้างมีเนื้อหาอะไรที่สำคัญบ้างและรอบที่3ครับก็คือการสรุปเนื้อหาที่เราได้พูดทั้งหมดอีกครั้งนั่นเองครับ ว่าแล้วก็เดี๋ยวอาจจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับสมมติว่าผมเนี่ยต้องการที่จะพูดสักหัวข้อหนึ่งแล้วกันนะฮะ เอาไปเรื่องนี้แล้วกันครับ3ปัจจัยหนุนสู่การทำงาน4วันต่อสัปดาห์ โดย3ปัจจัยที่ว่าเนี่ยครับก็จะมี 1. เทคโนโลยี 2. การพัฒนาตัวเอง 3. โจทย์ชีวิตที่ท้าทายกว่าเดิม มาดูข้อที่1กันนะครับ ข้อนี้เป็นปัจจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับเขาบอกว่าความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เนี่ยครับได้ก่อให้เกิดนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมามากมายครับซึ่งแต่ละเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยครับก็สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาที่มนุษย์มีอยู่เดิมและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำสิ่งต่างๆให้ได้ง่ายขึ้นครับ เลยทำให้การทำงานในขนาดที่เท่าเดิมเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องใช้เวลาเหมือนเดิมหรือขนาดเท่าเดิมก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้เทคโนโลยีนะครับช่วยในการแก้ปัญหา ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราเนี่ยครับสามารถทำงานในปริมาณเท่าเดิมเนี่ยเสร็จได้เร็วขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการทำงานเท่าเดิมอีกต่อไปครับ ปัจจัยข้อที่2นะครับก็คือปัจจัยของการพัฒนาตัวเอง เดิมทีเราเคยเชื่อว่า productivity แปรผันตรงกับเวลา ยิ่งใช้เวลามากเท่าไหร่นะครับ productivity ก็จะยิ่งมากขึ้นมากเท่านั้นครับ แต่แนวคิดนี้ครับจะค่อยๆถูกหักล้างไปเรื่อยๆครับโดยงานวิจัยใหม่ๆในแต่ละปีที่นำเสนอบทสรุปตรงกันว่า เวลาที่พักผ่อนมากขึ้นต่างหากที่ทำให้เราเนี่ยครับสปรินต์งานต่างๆในกรอบเวลาที่ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ ยังไม่รวมถึงทฤษฎีและหลักปฏิบัติใหม่ๆในการพัฒนาตัวเองที่สอนให้เราเนี่ยทำงานให้ฉลาดขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับเราก็จะมีความเชื่อว่าคนที่พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นแล้วเนี่ยครับก็คือคนที่สามารถจัดสรรเวลาในการทำงานได้ดีแล้วก็สามารถทำงานได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลงนั่นเองครับ และข้อที่3ครับ โจทย์ชีวิตที่ท้าทายกว่าเดิม แม้ตอนนี้ครับเทคโนโลยีรอบตัวเราจะถูกพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่สภาพเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยครับก็ไม่ได้ถูกพัฒนาตามอย่างสอดคล้องกับเทคโนโลยีที่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าพูดง่ายๆนะครับเขามองว่าการมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะครับมันอาจจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นแค่บางเรื่องครับแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องแต่ถ้าถามถึงโดยรวมนะครับในโลกปัจจุบันเนี่ยครับมันก็จะมีโจทย์ชีวิตที่ยากขึ้นซึ่งมีผลกระทบต่อเราทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบเกี่ยวกับโรคระบาดนะครับการบริหารงานต่างๆความเหลื่อมล้ำก็ดีหรือว่าสงครามทางการค้าก็ดีครับทั้งหมดเนี่ยครับล้วนเป็นแรงผลักดันทำให้คนทำงานในปัจจุบันเนี่ยครับต้องกระจายความเสี่ยงและสร้างรายได้ให้มั่นคงด้วยการหารายได้มากกว่า1ทางนั่นเองครับ ซึ่งการมีวันหยุดมากถึง3วันเนี่ยก็จะทำให้หลายๆคนนะครับได้มีเวลาในการทำในสิ่งที่ตัวเองรักหรือหารายได้พิเศษเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ และโดยสรุปนะครับ เราก็จะมี3ปัจจัยใช่ไหมครับก็คือ 1 เทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งทำให้เราเนี่ยครับทำงานได้ง่ายขึ้นและทำงานได้เยอะขึ้นในเวลาที่น้อยลงครับ และนี่เป็นตัวเร่งอย่างดีเลยครับ 2 ก็คือ วิวัฒนาการของการพัฒนาตัวเองครับซึ่งในยุคสมัยนี้ครับเรามีความเชื่อว่าการให้เวลากับการพักผ่อนที่มากขึ้นต่างหากครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับและอันที่3ครับโจทย์ชีวิตในแต่ละวันของเราเนี่ยครับมีความท้าทายที่มากกว่าเดิมครับ การที่หยุดงานมากขึ้นเนี่ยครับจะเป็นการเปิดโอกาสให้เราเนี่ยครับได้ทำในสิ่งที่เรารัก และอาจจะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งให้กับเราเพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับตัวเองนั่นเองครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างในการใช้3ประเด็นหรือการบอกประเด็นล่วงหน้านะครับให้กับผู้ฟังได้ทราบว่าเราเนี่ยกำลังอยากจะพูดเรื่องอะไรและมีประเด็นอะไรอยู่ข้างในนั้นบ้าง เพื่อที่จะให้ผู้ฟังเนี่ย สนใจ และมีความเข้าใจกับประเด็นที่เราจะพูดได้มากขึ้น รวมถึงตัวเราเองครับ ก็จะไม่พูดหลุดออกประเด็นที่เราจะต้องการจะพูดด้วยครับ และผมก็อยากให้คุณผู้ฟังนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ผมคิดว่ามัน works มากๆเลยครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ลองเอาใช้ในงานในการเล่าเรื่องต่างๆ และรวมถึงการเขียนเรื่องต่างๆ ที่เอามาเล่าในพอดแคสต์นี้ด้วยครับผม ขอบคุณผู้ฟังที่รับฟังกันจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ